โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ID Super Master 84 ตัวร้ายของ KORNSUS นะ แล้วในวันนี้ทุกคนก็น่าจะเห็น Ranger ตัวนี้นะครับผมทุกคนก็เป็นทางด้าน JACOB เป็ดโง่นะ ผมขอเกริ่น story ของ Ranger ตัวนี้ก่อนเลยละกันนะผมทุกคนก็คือในอดีตกาลเนี่ย Ranger ตัวนี้เคยเป็น Ranger ที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งอย่างมากนะผมทุกคนแล้วในวันนี้ ผมเนี่ยกลับไปอ่านเจอประโยคบรรทัดหนึ่งนะผมทุกคนที่ทำให้ผมเนี่ยต้องเอามันมาทำคลิปนี้เลยนะก็สำหรับทางด้าน Ranger JACOB เนี่ยสำหรับใครที่เคยใช้และใครที่คิดถึงมันเนี่ยขอคนละ1ไลค์เลยละกันนะผมทุกคนก็คือ Ranger ตัวนี้ ผมอ่านยังไง มันก็แลดูเป็น Ranger ที่มีของนะก็ความสามารถมันนะผมทุกคนสร้างความเสียหายรุนแรงแก่ศัตรูด้วยการโจมตีที่แม่นยำ 100% นั่งขี้ยิงก็ยังโดน ตะแคงยิงก็ยังโดน หลับตายิงก็ยังโดนนะผมทุกคนแล้ว Ranger ตัวนี้ยังสามารถสร้างความเสียหายได้ถึง 450% เลยนะแล้วก็ Ranger ตัวนี้นะผมทุกคนมีระยะโจมตีที่ค่อนข้างไกลมากนะก็คือ 446 จุดนะผมทุกคนแล้วก็บวกกับความสามารถของเกียร์ไปอีก 139 จุดผมบอกเลยนะผมทุกคนว่ายิงไกลไม่แพ้ตัวไหนในเกมตอนนี้เลยนะก็สำหรับ Ranger ตัวนี้คือมันเป็น sniper ที่แม่นยำที่สุดแล้วดูในตอนนี้สิครับ ตามันเหล่ขนาดนี้มันยิงแม่นได้ไงแล้วในตอนนี้นะผมทุกคนผมก็ได้ทำการถอด Ranger ทุกตัวในทีมของผมเนี่ยออกไปนะผมทุกคนให้เหลือเพียงแค่ดูริยางแล้วก็เป็นทางด้านช่างใหญ่ JACOB นะผมทุกคนจริงๆเนี่ยมันมีตัวแบกอีกหนึ่งตัวนะที่มีความสามารถคล้ายๆ JACOB นะอันนี้ผมจะให้ไปไว้เป็นความรู้ละกันนะผมทุกคนก็เป็นทางด้านเพื่อน JACOB นะลูคัส sniper นะผมทุกคนก็สำหรับ Ranger ตัวนี้ คือมันเป็น Ranger ที่ยิงไกลเหมือนกันนะผมทุกคนแต่แล้วก็มี Ranger อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะผมทุกคนก็เป็นทางด้านไอฮันโจรสลัดนะ มันมีความสามารถเดียวกันเลยนะผมทุกคนก็คือการสร้างความเสียหาย 450% แต่ว่าตัวนี้น่าจะตีไกลมากๆเลยนะผมทุกคนระยะยืนคือ 540 บวก 173 บอกเลยโหยิงข้ามขั้วโลกเลยนะสำหรับ Ranger ตัวนี้ ก็เป็น Ranger ที่ตีไกลเป็นระดับต้นๆของเกมนะผมทุกคนสำหรับ 3 ตัวนี้แล้วในตอนนี้ ก่อนที่ผมจะเอามันไปปั่นป่วนคนในโหมด PVP เนี่ยแต่ว่าผมขอเช็คของก่อนละกันนะผมทุกคนก็ ผมได้เตรียมทีมมาไว้แล้วนะผมทุกคนก็เป็นทางด้าน ID เนตรนารีหมู่ 5 ของเรานั่นเองนะผมทุกคนแต่ว่าในวันนี้ผมได้ทำการ draft Ranger เพียงแค่อดัมตัวเดียวนะและยังใส่เชือกมัดผมของเอเรนให้กับทางด้านอดัมด้วยนะผมทุกคนเพราะว่ามันเนี่ยจะได้ลดความเสียหายถึง 25% มันจะทำให้ Ranger ทีมเราเนี่ยอึดขึ้นนะผมทุกคนแล้วในตอนนี้ผมเอา3จตุรเทพ ไปทำการเช็คของผมบอกเลยว่าเกมนี้อดัมก็ต้องมีหวั่นนะเพราะว่าเจอกระสุนทีละ3นัดผมว่าอดัมก็ล่วงได้นะผมทุกคนรอดูแล้วกันนะในเกมนี้โอ้โห JACOB ก็คืออดัมฝั่งตรงข้ามค่อนข้างที่จะบุกไวมากเลยนะผมทุกคนในเกมนี้โอ้โหระยะสงสัยว่าระยะยืนเราจะยังไม่พ้นนะในตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการแบบว่าซื้อระยะยืนให้กับมันก่อนละกันนะผมทุกคนเดี๋ยวคอยดูเห็นไหม ทางด้าน JACOB ของเราเนี่ยมันจะยิงเป็นสว่านไว้ก่อนนะผมทุกคนแล้วพอเวลามันติด skill เนี่ยมันก็ชักไรเฟิลขึ้นมายิงนะสำหรับทางด้านอดัมเดี๋ยวรอดูเลยละกันนะผมทุกคนเจอ Ranger 5 ดาว 1 กองทัพขนาดนี้ผมว่าน่าจะต้องมีหวั่นบ้างเลยเอ้าไอฮันกะลาสีมันยิงเป็นหนังสติ๊กเหรอผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะผมทุกคนในวันนี้ผมเพิ่งรู้นะว่าไอฮันมันยิงหนังสติ๊กนะในเกมนี้เดี๋ยวรอดูละกันโอ้โหโดนชิดบ้านหรือเปล่าเกมนี้คือเราขึ้น critical รัวๆเลยนะผมทุกคนแต่เราก็จะมารอดูนะว่า Ranger 3ตัวนี้จะใช้ระยะเวลาในการฆ่าดำยาวนานเท่าไหร่นะผมทุกคนเดี๋ยวรอดู ยอมรับเลยนะผมทุกคนขนาดเป็น Ranger ที่ชนะทางธาตุมันก็ยังสามารถฆ่ามันได้อย่างยากเย็นนะแล้วในตอนนี้ไฟฟ้าช็อตแล้วนะผมทุกคนโอ้โห ก็ Ranger เรามีมากมายขนาดนี้เดี๋ยวรอดูแล้วกันอดัมก็อดัมเหอะถ้าเจอแบบว่าสว่านเรื่อยๆอย่างนี้ผมว่าน่าจะมีโอกาสร่วงได้นะผมทุกคนตอนนี้ผมจะพยายามสังเกตนะว่าอดัมเนี่ยมีอาการตายบ้างไหมนะผมทุกคนโอ้โห บอกเลยไม่มีสะเทือนเลยอดัมผมไม่ตายเลยสักตัวเดียวนะผมทุกคนสามจตุรเทพของเราตอนนี้นะค่อนข้างที่จะตึงมากนะผมทุกคนคือยิงอดัมจนแบบง้างจนแขนแบบกล้ามขึ้นแล้วนะผมทุกคนสำหรับทางด้านไอ้ลูคัสนะโอ้โหตอนนี้ JACOB ผมเฟี้ยงสว่านใส่ไม่เป็นอะไรเลยนะผมทุกคนโอ้โหโคตรตึง โอ้โหอดัมแม่งอึดหรือว่าพวกเรามันตีเบาเกินไปวะอดัมบอกว่าถ้าเกิดมี damage แค่นี้บอกเลยว่าให้ยกมาทั้งกองทัพเลยนะแต่นี่ก็มี1กองทัพแล้วนะผมทุกคนแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรอดัมได้เลยแม้แต่นิดเดียวผมทั้งเกมผมยังไม่เห็นอดัมตายเลยแม้แต่ตัวเดียวนะผมทุกคนในตอนนี้ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันแต่ผมเชื่อว่าน้ำหยดลงหินทุกวันหินยังกร่อนนะผมทุกคนหลายคนเนี่ยมาทักเพจผมมาปรึกษาเรื่องความรักอะไรงี้นะคือผมก็ให้คำปรึกษาไม่ค่อยได้นะผมทุกคนคือพูดตรงๆเลยว่าโค้ชเองก็เพิ่งจะแสบแผลมาหยกๆเหมือนกันนะแล้วในตอนนี้นะผมทุกคนคืออาดัมไม่ตายเลยคือผมไปหลับแล้วก็ตื่นมาผมยังไม่รู้เลยนะว่าอาดัมจะตายสักตัวหรือเปล่านะผมทุกคนเพราะว่าตอนนี้อาดัมแม่งอึดจัดเลยนะผมทุกคนคือ Ranger ทีมเราแบบลุมยิงอดัมอดัมไม่ตายเลยนะในตอนนี้โอ้โหแอปเปิลเด้งรัวๆว่ะในจังหวะนี้รู้แล้วทำไมอดัมมันถึงติด meta ยาวนานมันอึดขนาดนี้นี่เองโอ้โห Ranger ทุกตัวผมไม่รู้ว่าเครื่องผมจะค้างก่อนหรือว่าผมจะหลับได้ตื่นหนึ่งก่อนนะสำหรับการฆ่าอดัมในคลิปนี้นะผมทุกคนเราก็ขอทำการหยุดเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะผมทุกคนผมกลัวว่าคลิปนี้มันจะแบบโห20 นาทียังฆ่ากันไม่ได้เลยนะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมก็จะทำการเอา JACOB เนี่ยใส่ทีมไปเดี๋ยวผมขอทำการ draft Ranger ก่อนเลยละกันนะผมทุกคน ก็ในตอนนี้นะผมได้ทำการจัดทีมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนวันนี้ JACOB sniper ของเราเนี่ยจะเป็นตำนานแห่งการ PVP นะคืออย่างน้อยเนี่ยเวลาที่คนอื่นมากดดูซ้ำรีคลิปของที่เราไปตีชนะเนี่ยคือเขาก็จะคงจะเห็นแล้วแหละว่าโอ้โหเราพก JACOB มาด้วยยังชนะเลยและด้วยเลเวลเราที่น้อยจนฝั่งตรงข้ามอ่ะยังไงก็ต้องกดเข้ามาดูอยู่แล้วนะผมทุกคนวันนี้บอกเลยว่า JACOB sniper ของเราฟักไรเฟิลมายิงรัวๆแน่นอนนะผมทุกคนจัดไป วันนี้ PVP ต้องถูกปั่นป่วนด้วย Kornsus นะผมทุกคนหวังว่า JACOB ในวันนี้ จะยิงแบบว่ายิงยิงรัวๆอะไรประมาณนั้นนะผมทุกคนแล้วมันยิ่งได้ buff จากหนอนแสงเนี่ยผมเดาว่ามันน่าจะยิงแม่นขึ้นด้วยนะ ไม่ใช่ยิงแม่นธรรมดาดิยิงคีด้วยนะผมทุกคนคีสนันโลกาเดี๋ยวเรารอดูเลยละกันนะผมทุกคนว่า Ranger ทีมเราเนี่ยจะสามารถต่อกรกับเลเวล Legend 31 ได้หรือเปล่านะผมทุกคนตอนนี้หน้า JACOB เราเป็นไงโอ้โหเอมิเลียทับเรียบร้อยหมดเลยนะผมทุกคนควักไรเฟิลยิงรัวๆอย่างนี้สิมันค่อยแลดูเท่หน่อยนะผมทุกคนก็ใครที่สังเกตเห็น JACOB ก็น่าจะรู้ดีนะผมทุกคนเราไม่เน้นชนะนะคือเราเน้นแบบว่าจะเรียกว่ายังไงดี สร้างความเฮฮาสร้างสีสันให้หมด PVP แทนละกันนะผมทุกคนก็คือในตอนนี้เลเวล Legend 31 โดนเรายัดเยียดความพ่ายแพ้ไปแบบที่เราไม่ต้องเสีย item เลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะผมทุกคน ถึงแม้ว่า JACOB sniper มันจะไม่โหดถึงระดับสามารถเล่นได้บนลีกสูงๆนะแต่ว่าวันนี้ทีมเรามันแบกได้นะผมทุกคนเราก็ขอเอามันมา act หน่อยละกัน แล้ว Ranger ทีมโอ้โห อุ้ยผมสะดุ้งเลยอะทีมต่อไปอะวุ้นรูปหมีแพนด้ามันโหดจังวะมันโหดเหมือนมันปั้นทีมโหดเหมือนโกรธใครมาไม่รู้นะผมทุกคนก็เป็นทางด้าน Ranger 9 ดาวตัน 5 ตัวแล้วก็ยังมีศักยภาพอีกตัวละ1,500 oh my god ผมเอามือคุมหน้าเลยนะเมื่อกี้นี้นะไม่เป็นไรนะผมทุกคนไอ้พวกรูปโปรไฟล์สัตว์หมาแมวผมสู้ตลอดเลยนะผมทุกคนแต่ว่าหมีแพนด้าไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่านะปกติเจอหมาแมวผมไล่หวดตลอดเลยนะแต่ว่าวันนี้เจอหมีแพนด้านะผมทุกคนจัดไปผมหวังว่าเกมนี้ JACOB เราจะสามารถยืนอยู่ได้นะผมทุกคนถ้าเกิด JACOB ยืนไม่ได้ก็ไม่น่าจะมี Ranger ตัวไหนในทีมเรายืนได้แล้วนะผมทุกคนทำไม patch นี้Ranger ตัวยืนถึงสำคัญมากๆนะเพราะว่าตอนนี้ Ranger เนี่ยมันไม่ข้ามหลังแล้วนะผมทุกคน Ranger เนี่ยมันก็จะตีไล่ตีสายพลังไปก่อนแล้วค่อยไล่ไปที่แผงหลังของฝั่งศัตรูนะมันทำให้ patch นี้นะผมทุกคนตัวแท้งสำคัญมากแล้ว patch นี้มันเหมือนมันอวยเอเลนจริงๆนะผมมีความรู้สึกแบบนั้นนะผมทุกคนอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะสำหรับใครที่คิดว่า patch นี้ Ranger ตัวไหนเก่งบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์นะ patch นี้ตัวที่เก่งมากๆนะผมจะ มันก็เก่งทุกตัวแหละแต่ว่าตัวที่เป็นม้ามืดดีกว่าม้ามืดก็คือเป็นตัวนอกกระแสนะแล้วเพิ่งจะมาเก่งใน meta นี้นะผมทุกคนส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า1เลยโพเซดอนนะผมทุกคน2เลยเลมนะเลมนี้ก็เป็นถือว่าเป็นตัว meta นะแต่ว่า patch นี้เลมจะเก่งเป็นพิเศษนะผมทุกคนเพราะว่า patch เนี้ย มันวัดกันที่แผงหน้าใครยืนไหวไม่ไหวนะผมทุกคนแล้วก็ ทางด้านบาวล็อกนี่คือโคตรเก่งเลยนะผมทุกคนตอนนี้คือตัวอื่นแม่งโดน nerf กระจุยกระจายหมดแต่ว่าบาวล็อกยังสามารถเล่นได้อย่างโหดเหี้ยมอำมหิตนะทีมนี้นะผมทุกคนก็คือมี Ranger 9 ดาว max ทั้งหมด 7 ตัวแน่นอนครับเรา JACOB sniper มาเราสู้เราตายแน่นอนนะผมทุกคนเราก็ขอทำการรีหนีละกันนะ ก็ทีมนี้โอ้โหตัน7ตัว เฮ้ยจังหวะนี้เอาก็เอานะผมทุกคนเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่า JACOB Sniper จะโหดไหมแล้วก็ Ranger ที่เก่งอีกผมว่าน่าจะเป็นรีวายนะรีวายเนี่ยเหมือนว่าเกมมันจะอวย patch นี้ค่อนข้างเป็นพิเศษเลยนะผมทุกคนเพราะว่าเกมเนี่ยได้ทำการ nerf Ranger ที่โจมตีเขาเรียกว่าอะไรดีโจมตีข้ามหลังออกไปหลายตัวเลยนะผมทุกคนแต่ว่ารีวายมันก็ยังสามารถโจมตีข้ามหลังได้นะเกมนี้เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะผมทุกคนว่าเราจะสามารถปะทะกับทาง level Legend 92 ทีมนี้ไหวหรือเปล่านะผมทุกคนหูทีมเขาโคตรตึงเห็นปะเนี่ยเอเลนเราไปขวางกระสุนนะยื้อเวลาได้หูโคตรนานอ่ะดูดิยื้อเวลาได้นานอ่ะดูผมกดโล่เห็นไหมทุกคนก็น่าจะเห็นนะเอเลนเรามันเนี่ยกระโดดไปขวางเรื่อยๆนะผมทุกคนคือมันเป็น Ranger ที่สดมากๆอ่ะในตอนนี้นะสำหรับเอเลนผมว่าน่าจะเป็นตัวระดับ SSS เลยนะผมทุกคนใน meta นี้คือสำหรับใครหลายคนมองว่าเอเลนกากอันนี้คือผมไม่ว่าอะไรนะผมทุกคนคือมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะแล้วแบบต่างคนต่างคิดต่างได้นะผมทุกคนแต่ส่วนตัวเนี่ยคือด้วยภาพทุกอย่างเนี่ยเอเลนมันพูดมันแสดงออกมาแล้วนะผมทุกคนด้วยการกระทำของมันนะมันกระโดดเข้าไปชึบชึบชึบโอ้โหบอกเลยโคตรโหดเหมือนจิงโจ้ออสเตรเลียแล้วในเกมนี้เราก็สามารถเอาชนะ level Legend 92 ได้อีกหนึ่งทีมนะผมทุกคน